เปิดคลิปเลยค่ะ
จ้ะ ดีใจแล้วได้มากราบพ่อปู่แล้วฮอดท่านแล้ว
อืม
ดังตั้งใจปรารถนาแล้ว
ค่ะ
สมความคิดฝันสิบปี สิบปีที่ฝันเห็นภาพนี่ได้เป็นความจริงละบ่มีความฝันแล้วแต่นี่ของจริงละ
อืม สาธุ สาธุ สาธุค่ะคุณพี่แหม่มค่ะ
ขนลุก
จากเยอรมัน
ขนลุก
ขนลุกเลยบ่เห็นสีเป็นยังไงพี่แหม่มเห็นสีแล้ว
ถ่ายถ่ายคนประเทศนอกกันเด้อ
อืม เห็นสีแล้วเป็นยังไงค่ะ เห็นสีพ่อปู่แล้ว
ดีใจอยู่อะได้มาฮอด
ก็ยังว่าคือความฝัน
มือคือยังฝันไว้เลยติ
บ่แม่นฝันไว้
เมื่อสิบปีที่แล้ว
เคยฝันสิบกว่าปีว่ามีงูสีทองอยู่เทิงฟ้า
อู้
แล้วเพิ่นก็มาหับเอา
อืม
แต่กี้เว้าให้แต่คนฟังเขาว่าบ้า งูไสสิมีอยู่เทิงฟ้าสีเหลืองใหญ่ๆ
นี่เด็กก้อนเมฆก็อยู่
นี่
อยู่ในก้อนเมฆแหละอยู่
เทิงฟ้าตัวนี้
นี่ของแท้ยังว่า
ทางฟ้า
ค่ะ
ผู้ใดว่าบ้ากันนี่คือความฝันอีหลีเลย
ค่ะ
สิบกว่าปีแล้วนะ
ค่ะอืม
บ่แม่นแค่มื้อมื้อสองมื้อสิบกว่าปี
ค่ะ
โอ้ความฝัน
เป็นจริงแล้ววะเนี่ย
เป็นจริง
อืม
เป็นจริงดังใจที่ฝันไว้ทุกอย่างก็สิได้คือกัน
ค่ะ สาธุ สาธุ อนุโมทนานำเด้อพี่แหม่มมาเห็นแล้ว
มาเห็น
เห็นแล้ว
เป็น
แล้วก็
ได้แล้ว
จริงแล้วค่ะ
ให้ห่มให้เย็นให้ซุ่มให้เย็นแล้วมา
อยู่เทิงฟ้าอีหลีตัวมีก้อนเมฆอยู่ทั้งหลัง
ฉันสิได้มาอยู่ใกล้
แม่น
ทั้งหลัง
ปู่อีหลีก็ให้มันคล่องมันหยังมันเลียนมัน
ค่ะ
อืม
ไหลให้โชคให้ลาภ
อยากให้มาอยู่นำก็ให้สำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ตั้งใจอันใดไว้ก็ได้
ค่ะ ให้มันเรียนมันไหลเด้อปู่เอ้ย
สาธุได้ตามขอด้วยค่ะพ่อปู่
มื้ออื่นมื้ออื่นสิเอาผลไม้มาไหว้
มื้ออื่นนั่น
ค่ะ
มื้อนี้
เอาพี่แหม่มอัน
มื้อนี้มื้อนี้
อ่านไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่แหม่มถ่ายไปเรื่อยๆจับทางนี้ค่ะ
แล้วแม่แม่แม่น้องเปียวเบิ่งแน่เห็นข่อยบ่
เห็นค่ะแม่แม่ท่านเบิ่งให้
อันเอากล้องข่อยดู
ค่ะ
เห็นข่อยบ่
จ้ะ
อ๋อโอเคค่ะ
แม่เพียร
อันนี้ก็สิเป็นอันสะพานบุญสิเข้าไปซื้อหมากไม้หมากไหลมาถวายปู่มื้ออื่น
ให้พี่นั่นนำน้องแหม่มกับพี่นั่น
ให้พี่นั่น นายนันชาแนลแล้วก็น้องแหม่มนำเนาะอัน
คนละครึ่ง
ค่ะแอดแอดนั่นเพิ่นก็โซกกะหมานเพิ่นก็ให้มาวางหมากไม้หมากไหลแทนเนาะมื้ออื่นมื้อนี้มารับเงินก่อน
บวกบุญมานำกัน
<laughs> มื้อนี้เพราะว่าบ่มีปัจจัย <laughs> เติมน้ำมันแล้วก็จิ้นมาเลยนะมื้ออื่นยังสิเอา
เดี๋ยวค่าน้ำมันก็สิให้อยู่ให้ซื้อมาเกิน
เออมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิเอาหมากไม้มาส่งบาดนี้แล้วก็มากราบคือกันพร้อมนะคะ
อืมสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำด้วยค่ะ
สาธุสาธุ อืมแม่นมเปรี้ยวก็ขอบคุณหลายๆซอยถือให้ก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะคุณแม่
ได้บุญนำกันคือเก่า
ได้บุญนำกัน
ค่ะได้บุญน้ำกันค่ะ
พี่น้องกันเฮาอยู่นำกันไปซอยกันไป
ค่ะ
โตกับป้อมๆคือกันนี่ละบ่มีผู้ใดใส่ลุงเฮา
ค่ะ คุณลุง ลุงเรา
เอาลุงอยู่นี่ติ
ลุงหานกาแฟค่ะ
เอาลุง
ลุงหวัดดีลุง
ใส่ลุง
เดี๋ยวลงไปหาเรา
ไป
มาไปหาลุง
เราอยู่บ่
ไป
ไปหาใกล้ใกล้
ไปหวัดดีเรานะว่าเราบ่อยู่
ไปได้
เออพี่ค่ะแม่พอดไว้พักไว้
จะตบเอ๊ะโอ้ย
โอ้ อันนี้มันบริษัทสปริงเกอร์บริษัท
สิถามเราอยู่ว่าอั่น เบาะรถน่ะ เราสิเอามาใช้งานหยังได้ที่ให้เราไปแกะเอา
อืม
เออเอา
บรถ
เราอาจสิเอามาเฮ็ดอันเป็นเฮือนธรรมดาแล้วก็เฮ็ดอันเฮา
เฮ็ดบดัดแปลงมันนั่งทักบอก
เฮาอันน้องแหม่ม
นั่งต้อนรับบ่ต้อนรับแขก
เฮ็ดปูคอนกรีตแล้วก็เฮ็ดหม่องนั่งคล้ายๆกับหนองห้องอบรมสัมมนานะห้องประชุม
แม่นที่ เดี๋ยวสิให้ลุงเรา ให้เราไปแกะเอา
เออเอาเบาะมาเฮ็ดห้องประชุม
เออ ให้เราแกะเอา
อืมแกะเอามาแกะมาเลย
อย่าให้เรามีเวลาไปแกะเอา
ให้เราไปแกะเอาเลยก็ได้
อย่า
มามาเราสนพี่แม่
คันเฮาบ่ใส่ประโยชน์นะเอาให้ลุงเลย
อืมนั่นแหละที่มาถามเรานำไง
วันนี้มาไหว้ดิบก่อนมืออื่นยังมีเครื่องไหว้
เออมื้ออื่นยังมาเครื่องไหว้
มีเครื่อง
ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้า ทุกคนเด้อ ไปหาลุง
อีแม่ไปซื้อก่อน
ไปหาลุง
ให้ให้แม่เพี้ยนเป็นคนไปซื้อ พร้อมกับไอศครีมพร้อมเด้อ
ขออนุญาตถ่ายเด้อลุง ใส่ลุงอยู่ใส่
บ่เอาไอศครีมใส่กระติกมาตรง
ดีครับ ใส่ลุงเขาอยู่ใส่
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อันสิมาถามฉันได้ลุง อยากได้อันเบาะรถบ่ถ้าได้เกาะแกะเอาหมดเลย
เบาะรถ
เบาะรถบัสน่ะ เพื่อลุงเสียมาเฮ็ดให้คนนั่งเฮ็ดเป็นห้องแล้วเฮ็ดเป็นคนนั่ง
ลุง
ไปแกะเอาเลย
เฮ็ดหลังคาใส่แล้ว
ไปแกะเอาเลยหายหมดเลย ไปยกเอาเลย
เป็นห้องประชุม YouTube
อ๋อ
เบาะดีอยู่เด้บ่ทันได้เสียหยังเลย
เป็นเป็นเล็กเนาะพี่เนาะแล้วก็
แม่นแล้วเจ้าเฮ็ดเป็นห้องประชุมเลย
ครับ นี่เอามา
ตัดแต่นี่พี่
นั่งเล่นก็ได้
แม่น
นั่งเป็นห้องประชุมก็ได้
ขออนุญาตเด้อลุงเด้อ
แผ่นซีเมนต์บอร์ดครับผมแผ่นซีเมนต์บอร์ด
ซีเมนต์บอร์ด
ครับวัดนี่เลย เดี๋ยวนะ
เป็นเป็นเพื่อนบ้าน สุเทพได้นี่เพื่อนมาเช่าอยู่บ้านชมพูได้นี่
เพื่อนบ้านพี่สุเทพ
เช่าสองอาทิตย์มาสั่น
สองอาทิตย์รถข่อยบ่ทันแล้วเนาะข่อยก็นอนเฮือนนั่นก่อน
เพื่อนเพื่อนเอารถบัสเพื่อนมาแต่เฮือนนั่นที่ดินน้องพอลลี่นะ
ครับ
เป็นแบบนี้เป็นหลัก
อ่าแต่แบบนี้เป็น
เอาไปจอดไว้แต่เหิงเนาะ
ปีกว่าแล้วบ่ไปแกมาหมดแล้ว
จ้างคนแก่มา
ครับ
ว่าจากนี้
ครับเอาเอาให้มันเหลื่อมนิดนึงให้มันเหลื่อมขอบเหล็ก
บ่รถบัสที่แม่จะเอาออกเบิด